รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
รายการของเรานะครับจะสอนให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รู้วิธีการทำวิดีโอนะครับทั้งภาพและเสียง
ใช่ครับ ครับผม
รวมไปถึงขั้นตอนต่างๆเยอะแยะเลยใช่ไหมครับพี่ออสมีเรื่องไลฟ์มีเรื่องตัดต่อโอ้โห
ใช่ น่า
ศาสตร์ของวิดีโอเนี่ยมันเรียนกันปีหนึ่งเนี่ยเผลอๆไม่จบนะ
เยอะ ใช่ครับ แล้วการทำวิดีโอเนี่ยปัจจุบันเนี้ยมีความสำคัญ
ฮะ ครับ
มีความสำคัญในการทำคอนเทนต์มากๆ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบดูวิดีโอ
ครับ ใช่
หรือบางคนอาจจะไม่ได้ดูวิดีโอ แต่ฟังวิดีโอเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องเกี่ยวกับเสียงกัน
ห้า ใช่เราเรียนรู้กันมาถึงตอนที่17นะครับตอนนี้ตอนที่17นะครับเป็นเรื่องของเสียงในตอนที่16เนี่ยเราบอกว่าเสียงจะดีได้เนี่ยผู้พูดต้องฝึกฝน
ครับ ครับ ต้องฝึก
นะฮะเสียงเนี่ยแบ่งออกเป็น
อืม
50-50 ก็คือตัวคนพูดต้นกำเนิดเสียงกับระบบบันทึกเสียงนะฮะหลังจากผ่าน
ครับ ใช่
50% แรกไปแล้ววันนี้เราจะมาเรื่องของระบบบันทึกเสียง
อุปกรณ์
การที่เราจะบันทึกเสียงได้ก็ต้องมีไมโครโฟน
นะ
นะเป็นอุปกรณ์หลัก นะฮะ
ใช่ครับ
หลายคนไม่เคยเข้ามาวงการนี้เลย
อืม
ก็เลยไม่เคยทราบมาก่อนว่าไมโครโฟนเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีจำนวนชนิดและประเภทในการใช้งาน
ครับ
เยอะที่สุดในโลก
เยอะมาก
เยอะเยอะกว่ากล้องอีกครับ
เออใช่
ถ้าคุณคิดว่ากล้องวุ่นวายแล้วนะครับเอากล้อง
อืม
DSLR ตัวเล็กตัวใหญ่ compact กล้อง
กล้อง compact
mirrorless
นี่แหละ
ไม่มีประเภทเยอะกว่าที่คุณเคยคาดคิดไว้มาก
เยอะมากๆเลยนะ
บางคนนะโอ้ยไมโครโฟนก็คือแบบเนี้ย
นี่คือไมค์ในจินตนาการของทุกคนที่เจอ
เวลาเราไปอะไรนะขึ้นเวที
คาราโอเกะ อ่า
หรือว่าไปคาราโอเกะไปร้องเพลงที่ไหนก็ได้เราก็จะเจอไมค์แบบนี้
ครับ ไมค์ประมาณนี้
ทุกคนนะโดย basic พื้นฐานในหัวสมองนะครับทุกคนจะคิดว่าไมค์มีแบบเดียวในโลก
ครับ เป็นแบบนี้แหละ เออ ใช่ เป็นไปได้
<laughs> ใช่ไหมไมโครโฟนมีแบบเดียวในโลกแต่พอคุณไปถึงร้านขายไมค์
อืม
พี่จะเอาไมค์แบบไหนคะโอ้โหบางร้านนะวางเรียงกันอยู่นะ ทุกคนจะต้องอ้าปากค้าง
อืม
ฮะเดี๋ยวไมค์มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละเราเลยต้องมาจัดไงพี่
แล้วเราต้องซื้อไมค์แบบไหนอ่ะแล้วมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อ่า ใช้เพื่ออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นั่นสิ
โอ้โห
อืม
มาวันนี้ครับครึ่งชั่วโมงต่อไปนี้นะครับเราจะสอนคุณผู้ชมเรื่องไมค์มีกี่ชนิด และแต่ละชนิดทำอะไรได้บ้างโอ้โห
<laughs> เอาอันแรกเลยไมค์มีกี่ชนิดครับจริงๆแล้วมีอยู่ถ้าแบ่งตามประเภทของไมค์ที่เป็นเซนเซอร์การรับเสียงเนี่ย
มาเลยครับ ครับ ฮะ
มันแบ่งเป็น2ชนิดใช่ไหม
ใช่ครับ
สองชนิดเลยเนี่ยอันเนี้ย ไมค์แบบเนี้ยเขาเรียกว่าไมค์ dynamic ครับ
ครับผม
ไมค์ dynamic เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในการร้องเพลง
ครับ
แล้วก็ในการพูดในการลงเสียงไว้หลายๆอันเนี้ยก็จะใช้อันนี้นะครับแล้วเราจะ
อธิบายในเชิงวิชาการสักนิดหนึ่งนะครับ
โหมีวิชาการด้วยเหรอพี่
ดูในภาพประกอบครับจะได้เข้าใจ
อ่า
ไมค์ dynamic นะครับ
dynamic
เป็นไมค์ที่ใช้เทคนิคในการรับเสียงโดยการใช้ขดลวดครับ
ใช้ขดลวดอืม
ขดลวดเล็กๆนะครับพันอยู่ที่คอยแกนกลางนะแล้วก็อยู่ในตัวไมค์
อืม ครับ ครับ
นะฮะเวลาเสียงเราเนี่ยพูดเข้าไปนะครับขดลวดเหล่านี้จะสั่น
อ๋อ
สร้างแรงสั่นสะเทือนสร้างแรงสั่นสะเทือนก็สร้างคลื่นความถี่
แล้วทำให้เกิด
ส่งสัญญาณเข้าไปยังสาย
อ่า
ส่งไปยังอุปกรณ์บันทึก
อ่าครับผมอืม
นะฮะหลักการของไมค์เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเรียนรู้เรื่องลำโพงกับไมค์จะรู้ว่าลำโพงกับไมค์คืออุปกรณ์ชิ้นเดียวกัน
อ๋อเออใช้เป็นขดลวด
ทำงานกลับด้านกันเฉยๆเวลาลำโพงเนี่ยเราส่งกระแสไฟมาใช่ไหมส่งสัญญาณเสียง
เป็นขดลวดเหมือนกัน อืม อืม ครับ
มาพร้อมกระแสไฟไปสั่นแผ่นไดอะแฟรม
อืม อ่า
หรือไปสั่นขดลวด
ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นเสียง
เสียง
ให้เราได้ยิน
ครับ
หลักการเดียวกันครับเราจะบันทึกเสียงได้เราก็ส่งเสียงเข้ามาสั่นอะไรบางอย่าง
ครับแล้วก็ส่งออกไป
แล้วก็ส่งกลับเข้าไปมันจะกลายเป็นระบบบันทึกเสียง
แล้วก็จะสั่นออกมา อ๋อ
ไมค์แบบขดลวดเรียกว่าไมค์แบบ
ไม่
dynamic
ครับผม
ข้อดีของไมค์แบบนี้คือ มันสามารถรับเสียงที่ดังมากๆได้
อ๋อมันค่อนข้างจะรับเสียงดังๆได้ดี
และมันก็จะมีความไวน้อย
อื
นะฮะมันจะรับเสียงรอบๆข้างเข้ามาน้อย
ม อ๋อครับ
สังเกตว่าเราเห็นไมค์ทรงเนี้ยไมค์ dynamic นะครับ
อืม
นิยมใช้ในงานดนตรี
อ๋อใช่เพราะอะไรครับพี่
เพราะอะไรครับ เวลาพี่ออสยืนร้องเพลงอยู่บนเวทีเนี่ย
ครับ
มีเครื่องดนตรีอยู่รอบๆตัวพี่ออสมากมายมีกลองอยู่ข้างหลังมีกีตาร์อยู่ขวามีคีย์บอร์ดอยู่ซ้ายมีเบสอยู่ข้างๆทุกอย่างเนี่ยส่งเสียงออกมาหมดเลย
มีลำโพง มีลำโพงเต็มไปหมด ใช่
ถ้าไมค์ตัวนั้นมีความไวสูง เสียงทุกเสียงจะเข้าไมค์ตัวนั้นหมดเลยแล้วเสียงร้องของพี่ออสจะไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อมันเลยไอ้ไมค์ชนิดเนี้ยมันก็จะโฟกัสเสียงตรงรอบๆตัวมัน
ไมค์ dynamic เนี่ยมันจะมีความสามารถรับเสียงในระยะแคบๆไมค์ที่มีความไวต่ำนะครับ
อืม ครับ
มันจะสามารถรับเสียงในระยะใกล้ๆได้เท่านั้นเสียงที่อยู่ไกลจากตรงนี้ไปมันจะรับไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เขาถึงนิยมใช้ไง
อ่า เออใช่ใช่ใช่
นะตู้แอมป์กีตาร์ก็เอาไมค์ไปจ่อ
อ่า
กลองก็เอาไมค์ไปจ่อมันจะรับเสียงเฉพาะตรงนั้น
ใช่ อื
นะฮะเรายืนร้องก็ร้องกันอยู่ตรงนี้นะครับ
มอ่า เพราะงั้นมันจะไม่มีเสียงเขาเรียกเสียง ambient หรือเสียงอะไรลอดเข้ามา
เสียงอื่นๆที่เราไม่ต้องการมันจะไม่เข้ามา
อ๋อเออมันจะทำให้การควบคุมเสียงจะง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะนึกออกเลยนะฮะว่าถ้าเราจะใช้ dynamic ไมค์
ครับ
เราจะใช้ในที่ที่มีเสียงอื่นๆที่เราไม่ต้องการด้วยผมให้ดูรูปร่างหน้าตาของไมค์ก่อนรูปร่างหน้าตาของไมค์ dynamic
นี่คือไมค์ dynamic ใช่ไหมครับ
dynamic ไมค์นะครับคุณผู้ชมจะเริ่มสงสัยทันทีหลังจากดูตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมบอกเดี๋ยวนะหน้าตามันก็เหมือนไมค์อีกชนิดหนึ่งที่เรากำลังจะพูดด้วย
นั่นสิ
ผมอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมดูชนิดของไมค์จากรูปทรงอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อ
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าไมค์ทรงนี้คือ dynamic ไมค์และไมค์ทรงนี้คือคอนเดนเซอร์ไมค์
เออผมก็เข้าใจ
จริงๆไมค์แบบนี้ก็เป็น dynamic ได้
รูปทรงแบบนี้นะ
ดูจากรูปประกอบที่ผมให้ดีครับเห็นไหมฮะมันก็มีรูปทรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิด
อ่าฮะอ่า เออใช่ อย่าดูรูปทรงอย่างเดียว
ถ้าคุณเข้าใจผิดแสดงว่าคุณไม่ได้เป็นลูกศิษย์รายการเรา
โอ้โห
นะฮะรายการเราสอนให้คุณรู้เลยว่าอย่าดูรูปทรงไมค์นะฮะ
อ่า
ไมค์ชนิดที่2ในโลกนี้คือคอนเดนเซอร์
ไมค์ อ่าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ใช่ไหมครับ
นะผมยกตัวอย่างอันนี้เลยคอนเดนเซอร์จริงๆแล้วอันนี้คือคอนเดนเซอร์นะครับ
อ่า คอนเดนเซอร์
นะฮะ หลักการทำงานของคอนเดนเซอร์ครับก็คล้ายๆกับ
ครับ
dynamic
ครับ
เพียงแต่ว่าแผ่นที่รับเสียงเนี่ย
อืม
มันจะเป็นคนละชนิดกัน
อ๋อ
แผ่นที่รับเสียงของไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยจะเป็นแผ่นไดอะแฟรมบางๆครับ
อืมฮึ
แผ่นไดอะแฟรมเนี่ยอาจจะเป็นอลูมิเนียมหรือบางทีเป็นกระดาษบางทีเป็นผ้า
อ๋อครับ
เป็นแผ่นบางๆลองนึกดูครับแผ่นกระดาษบางๆกับขดลวดอันไหนสั่นไหวได้ง่ายกว่ากัน
อืม กระดาษบางๆ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แสดงว่าไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยเป็นไมค์ที่มีความไวสูงมาก
อืมอืมฮึ
แค่ลมหายใจของคนที่อยู่ไกลๆพัดมาฟ้าบ ไดอะแฟรมในนี้ก็สั่นละมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมจะรู้เลยพอผมอธิบายแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคุณผู้ชมจะเข้าใจเลยว่าอ๋อคอนเดนเซอร์เป็นไมค์ที่มีความไวสูงมาก
ใช่
ไมค์ที่มีความไวสูงมากเนี่ยเราเอาไว้ใช้ในลักษณะไหนครับ
ในการบันทึกเสียงที่อย่างแต่บันทึกเสียงในห้องที่เขาออกแบบมา
สมมติ ผมจะอัดเสียงโฆษณา
ครับ
รถยนต์ตาช้างป่า
อืมฮึ
ใช่ไหมฮะ
มีด้วยเหรอพี่
ไม่รู้ผมก็ไม่อยากพูดยี่ห้ออื่นเนี่ยไม่อยากโฆษณาให้เขา
<laughs> โอเค โอเค
เราก็พูดไปเรื่อย
อ่าได้ครับ
นะฮะ รถยนต์ตราช้างป่าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเราใช้ไมค์ dynamic นะครับเนื้อเสียงที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่สดใสแล้วก็ไม่มีรายละเอียดครบ
มันก็ รายละเอียดเสียงเนี่ยของไมค์คอนเดนเซอร์จะดีกว่า
ใช่เราก็เลยต้องใช้ไมค์แบบคอนเดนเซอร์ซึ่งมันจะเก็บบันทึกเสียงในทุกอณูของเสียงเราเข้าไปมันเก็บได้ละเอียดมาก
อืม ใช่
แต่มันต้องไปใช้ในห้องเงียบๆ
จะต้องเป็นใช้ในห้องที่ออกแบบมากันการสะท้อนของเสียงได้ด้วยแต่ว่าคือเราจะเห็นได้ในห้องอัด
ใช่ ใช่ ครับ
เวลานักร้องที่เขาร้องเวลาเขาร้องเนี่ย
นี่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 
อ่า
มันจะห้อยลงมาอย่างนี้นะ
อาจจะหล่นไม่หล่นนะ
แล้วใส่หูฟังข้างหนึ่ง
เออมันต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ
ฮัลโหล
อ้าวก็คือมันต้องออกแบบสำหรับการเก็บเสียงที่มีคุณภาพสูงรายละเอียดที่ค่อนข้างดีมาก
อย่างนี้เลย ใช่ครับ
จะใช้ไมค์คอนเดนเซอร์
แยกประเภทออกแบบเช่นนี้แล้ว คุณผู้ชมก็จะเข้าใจได้ว่าไมค์ dynamic กับไมค์คอนเดนเซอร์ใช้งานต่างกันยังไง
ใช่ครับผม
ทีนี้ไมค์ยังไม่จบแค่นี้ครับ
อืม
ถ้ามันมีแค่นี้มันก็ง่ายสิเวลาไปซื้อที่ร้าน
อ่าใช่
ผมให้ดูหน้าตาของไมค์คอนเดนเซอร์ก่อน ทรงมันจะคล้ายๆเงี้ย แต่ดูแล้วเนี่ยจะสับสนมากว่าอันไหน
ใช่
dynamic เพราะฉะนั้นดูตัวภายนอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องดูที่สเปคไมค์นะฮะต้องดูว่าไมค์นี้เป็นไมค์ชนิดไหนเขาจะเขียนอยู่ข้างกล่องนะครับว่าเป็น
ต้องดูสเปค ดูที่สเปค
dynamic ถ้าเป็น dynamic ก็จะเป็นไมค์ที่มีความไวต่ำ
อืม อืม
ถ้าต้องการไมค์ความไวสูงก็ต้องเลือกเป็นคอนเดนเซอร์
ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานไมค์คอนเดนเซอร์แนะนำ ในการที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีรายละเอียดเยอะแต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้งานของเขาด้วย
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
มีคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะรู้
ครับผมเชิญครับ
นักร้องเนี่ยเวลาเขาร้องอ่ะพี่หลาม
ครับผม
เวลาเขาร้องอัดลงซีดีหรืออัดลงไฟล์เนี่ยเวลาเขาร้องเนี่ยเขาใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ถูกป่ะ
ครับ คอนเดนเซอร์ครับในห้องอัด
ถูกไหม
ครับ
แล้วเสียงออกมาดีปรุงแต่งอะไรกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ใช่ครับ
แล้วเวลาไปออกคอนเสิร์ตอ่ะเขาใช้ไมค์ที่เป็นไมค์ dynamic
ครับ dynamic ครับ
แล้วมันจะเสียงเหมือนกันเหรอพี่
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อคือลักษณะของเสียงเหมือนกัน
เพราะว่า ไมค์ dynamic เวลาไปร้องบนคอนเสิร์ต ถ้าคุณใช้ไมค์คอนเดนเซอร์
ไม่ได้อยู่แล้ว
เสียงกลองกลบเสียงร้องคุณหมดเลย
อ่าถูกถูก
เสียงกีตาร์กลบหมดเลย คุณต้องใช้ไมค์
ใช่
dynamic
อืม
นะมันจะให้เนื้อเสียงที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
แต่รายละเอียดอาจจะได้ไม่เท่า ยังไม่จบแค่นี้นะครับ dynamic กับคอนเดนเซอร์
อ่า มีอีก ครับ
เป็นแค่ชนิดของไมค์
อืม
เรายังต้องเลือกไมค์ตามรูปแบบของการรับเสียงอีก
ประเภท อ๋อมีรูปแบบของการรับเสียง
รูปแบบของการรับเสียงครับ หรือที่เรียกว่า
ครับ
polar pattern
polar pattern
ไมค์แต่ละตัวที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับ มีรูปแบบของ polar pattern ไม่เหมือนกัน
มันคือ polar คืออะไรครับพี่
polar pattern polar คือกลมๆ pattern คือรูปแบบของการรับเสียง ตรงกลางของทุกวงคือไมค์
อ่า โอเค
นี่คือรัศมี นี่คือภาพของ polar pattern ที่เป็นรัศมีของไมค์นะครับว่า
ครับ
ถ้าเป็นไมค์แบบ polar pattern แบบ omni directional
อันที่สองใช่ไหม
อันที่ 2 omni คือไมค์รับเสียงรอบทิศทาง
โอเค รอบตัวมัน
คุณจะพูดจากทางไหนก็ได้
อ๋อ
นะฮะคุณจะพูดจากทางไหนก็ได้มันจะรับเสียงจากทุกทิศทาง
อ่าฮะ เอออืม
ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับส่วนใหญ่ไมค์
ทั้ง
dynamic จะเป็นแบบนั้น
รอบตัว อ๋อครับ
นะฮะพอเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เขาจะมีรูปทรงที่เป็น polar pattern เฉพาะของเขา
ครับ
แบบที่ 2 คือ cardioid ครับ อันที่4
cardioid อันที่สี่ขวาสุดด้านบนนะครับเป็นยังไงครับ
นะฮะขวาสุดแถวบนนะครับ cardioid คือไมค์คอนเดนเซอร์ทั่วไปเนี่ยจะมีรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid คือจะรับเฉพาะด้านหน้า
อ๋อ cardioid คือรับด้านหน้า
ด้านหน้ามาจนถึงด้านข้างตรงนี้ แล้วก็จะเว้ามาตรงนี้นะฮะ
คือถ้าหลังไมค์อ่ะจะไม่ได้ยินเสียงเขาเลยบอกว่าหลังไมค์
เสียงที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะไม่มี
อ่า
cardioid เนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะ
อ้าวเหรอ
มี super cardioid ด้วย เนี่
super cardioid มันเป็นยังไงก็คือ
ยล่างซ้าย
จะมีเน้นรับด้านหน้าเยอะหน่อยแต่ด้านหลังมีนิดนึง
นะ ใช่ครับ แล้วก็มี
อ๋อ
hyper cardioid
ก็คือ
พวกไมค์สัมภาษณ์เนี่ยที่ตั้งระหว่างสองคนเนี่ย
ครับ
จะใช้ hyper cardioid
อ๋อ
หรือจะใช้ figure eight
ฟิก
figure eight ก็คือรูปที่ 7นะฮะอันนี้คือจะรับเสียงสองฝั่งเลยแล้วเสียงที่อยู่ด้านข้างสองข้างจะไม่เข้า
เท่ากัน ข้างหน้าข้างหลังเท่ากัน อ๋อ
นะฮะ เวลาซื้อไมค์ก็ต้องดูอีกว่า
แล้วอยาก
polar pattern ของไมค์ตัวนั้นจะเป็นแบบไหน
ถามผู้ขายผู้ขายก็อธิบายได้
อธิบายได้
คู่มือต้องมี
ดูในคู่มือมี นะฮะในสเปคจะมีบอก
อ๋อ เท่าที่ทราบเนี่ยไมค์บางรุ่นสามารถปรับ polar ได้ ใช่ไหม
มีรูปแบบไมค์แบบแพงๆจะสามารถปรับ polar ได้ว่าจะเอาให้มันรับด้านหน้าอย่างเดียวหรือจะเอาให้รับเป็น
อืม
figure eight ใช่ไหมฮะ
figure eight คือเท่ากันแปดแปด
สอง ตรงข้ามกันตรงข้ามกัน
แปด อ่า
opposite กันหรือบางทีจะเอาให้แบบเป็น
อ่า
omni ก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าเนื้องานที่เราจะใช้เนี่ยเราจะวางไมค์ตรงไหนแล้วลักษณะการเก็บเสียงของไมค์ทิศทางของไมค์รูปแบบของการรับเสียง
ครับ
จะเอาแบบไหน
อ๋อ
ยากไหมยาก
ยากยากยาก มีเวลา
<laughs> ยาก
มีคนถามผมนะเอ้ยเวลาผมจะถาม
ครับ
เลือกซื้อไมค์แบบไหนดีพี่ออส
ครับครับผม
ผมก็บอกว่าแล้วพี่ใช้งานแบบไหนคำตอบก็มักจะตอบว่าใช้ทุกงาน
ใช้ <laughs> งาน
ใช้ทุกแบบ
ยิ่งเวลาเราไปถามเหมือนพนักงานขายตามร้านนะพี่ใช้งานด้านไหนคะเขาจะบอกเลยว่าใช้งานด้านหน้า
อ่า อืม เออ
<laughs> นะ
ตอบอย่างนี้โดนตีได้นะ
ผมชอบมากเลยนะเวลาผมไปดูพวกร้านมือถือ
อ่า
พี่ใช้งานด้านไหนคะใช้งานด้านหน้าครับผมไม่เคยใช้ด้านหลังของมือถือได้เลย
อ่า โอเค สักพักมาล้อมเต็มเลยพี่
คือไอ้คำถามมันก็กว้างไป
อ่า
นะใช้งานด้านไหนโอ้พี่ใช้ในงานแบบไหนลักษณะงานเป็นแบบไหน
อ่า บันทึกเสียงอย่างเดียว
เอาไปบันทึกเสียงเดินพูดตาม สมมติเราไปเดินพูดนอกสถานที่เราก็ต้องเลือก dynamic ละ
อ่าแน่นอน dynamic ครับ
dynamic บางคนใช้ไมค์ติดอยู่กับตัวก็เป็น
อืม ครับ
dynamic แบบ omni นะจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็แล้วแต่ความสะดวกเลย
อ่า ใช่ครับ
บางคนใช้ไมค์ประเภท shotgun นี่ไมค์อีกประเภทหนึ่งนะอันนี้คือรูปแบบของรูปทรงไมค์ละ
อ่า อืม
นะฮะรูปทรงไมค์ไมค์ shotgun แบบนี้เคยเห็นไหมครับติดอยู่บนหัวกล้องเนี่ยแล้วไมค์ไม่ได้อยู่กับเรานะไมค์อยู่กับกล้องแล้วก็ถ่ายมาหาเรา
อืม ครับ
ไมค์แบบนี้จะมีรูปแบบของการส่ง polar pattern ที่เป็นระยะไกล
จะ
อันที่8ครับล่างขวา
ล่างขวามันจะเน้นข้างหน้าแล้วยิงยิงยาวๆ
ใช่
อ๋อ
ไมค์แบบนี้ไม่ต้องอยู่กับตัวเราอยู่ไกลๆได้
อยู่ไกลๆได้
ใช่นะฮะข้อดีคืออะไรมันใช้ได้กับทุกคน
อืม อ๋อ
แล้วสเปคของเขาเนี่ยไอ้ไมค์ shotgun แบบนี้มันจะมีอันเล็กอันใหญ่อันยาวอันสั้น
อืม ต่างกันยังไงเออต่างกันยังไง
ต่างกันที่ว่าอันเล็กก็ระยะใกล้ๆไง
อ๋อสำหรับถ่ายใกล้
อันใหญ่ๆเนี่ยอย่างนี้กลมๆอันนี้คือกว้าง
ๆอืม
ถ้าเป็นอันที่เป็นฟองน้ำยาวๆแล้วแท่งยาวๆแหลมๆอันนั้นคือยิงไกลๆสามารถรับเสียงที่แบบไกลออกไป
อ่า
3-4 เมตรได้
อ๋อเออ
อันนี้กลมๆก็เอาแถวนี้พอเนี่ยระเวนนี้
เหมือนเคยเห็นในรายการพวก วาไรตี้
ฮะ
ของเกาหลี
ครับ
เวลาที่มันเป็นอย่าง Family Outing เนี่ยนะรายการแบบที่เป็นเยอะๆคนเยอะๆเนี่ยเขาจะใช้ไมค์แบบเนี้ยถือคนยก
ฮะ ใช่ใช่ ใช่โอ้โหนั่นนะบูมเลย
ใช่ไหมแบบนั้นคือ
shotgun boom เลย
อันนั้นเป็น shotgun แบบบูมเลยใช่ไหม
ใช่บูมนี่คือสามารถรับเสียงแบบไกลออกไป 7-8 เมตรได้
อื
นะฮะเวลาถ่ายหนังไงสังเกตไหมเขาจะชูขึ้นมา
ม เออ
ก้านไมค์แล้ว
ใช่
คนที่แสดงหนังอยู่ไม่ต้องติดไมค์เลยก็สามารถรับเสียงได้
ครับผมอ่า
นะฮะ พอเรามีเรื่องของรูปแบบการรับเสียงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของขนาดของไมค์อีก
อืม อืมมีขนาดด้วย
มีขนาดด้วยครับนะฮะคุณผู้ชมครับ
อืม ครับยังไงครับพี่
ไมค์ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ฮะนี่สมมติอ่ะที่นิยมมากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นไมค์แบบว่าลาวาเลีย
อืม ลาวาเลียคือไมคลิป
คือไมค์เหน็บเสื้อครับไมค์คลิปหนีบเสื้อ
เป็นไม้หนีบเหน็บเสื้อนะครับอย่างนี้ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ
อืม
จะใช้ไมค์เพื่อเก็บเสียงพูดเราอย่างเดียวอย่างผมตอนนี้เนี่ยผมพูดอยู่ผมก็ใช้ไมค์ตัวนี้อย่างเงี้ยก็เป็นลาวาเลียเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมเอาไมค์ตัวนี้ออกโอเค
อืม
ลาวาเลียเหมือนกันนะครับ
อืม
นะฮะแล้วเราก็ใช้ไมค์แบบนี้ในการพูดมันจะเก็บเสียงพูดได้ดีเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับตัวคนนั้น
อืม
ไมค์แบบนี้ได้รับความนิยมมากที่สุด
อืมฮึสะดวกและง่ายใช้กับมือถือก็ได้
นะฮะ ใช่ ใช่
เห็นมีไมค์ลาวาเลียตัวหนึ่ง
ซึ่งจะมีไมค์ที่ไมค์เล็กๆแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าไว้แบบว่าแบบมีสายกับแบบไร้สาย
อืม ครับผม
นะฮะหลายคนเริ่มสนใจไมค์ wireless microphone ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เนี่ยอ่ะผมให้ดู
ใช่ครับไม่เนี่ยเหมาะสำหรับ
ทุกคนเริ่มต้นจะเริ่มต้นด้วยไมค์แบบนี้
เริ่มต้นนะพูดแนะนำก่อนว่าเริ่มต้นไม่ว่าจะทำคอนเทนต์ด้วยโทรศัพท์มือถือหรือทำคอนเทนต์ด้วยกล้อง
นะฮะ นะ ครับ ฮะ
ก็ใช้ไมค์ลาวาเลียเนี่ยเวลาพูดเนี่ยเวลาผมก็ใช้บ่อย
ครับ
เวลาที่ไป ลองรีวิวของในนอกสถานที่ที่ไม่ได้อยู่สตูของตัวเอง
ครับผม
ก็ใช้ไมค์ประเภทเนี้ยมันจะดีกว่าใช้มือถือแล้วก็เอาไมค์ของมือถือมาเก็บเสียงเนี่ยเสียงมันจะถ้าเป็นมือถือเองหรือกล้องเองอะไอ้ไมค์เขาเรียกว่าไมค์หัวกล้องอะไมค์ติดตัวมันเนี่ยเสียงมันจะกว้างและกล้องเกินไป
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
บางคนบอกไมค์มือถือมีแล้วอ่ะ ในมือถือก็มีไมค์
เออ ครับ
แล้วทำไมเราต้องไปหาไมค์อีกใช่ไหมสมมติเนี่ยผมถ่ายพี่ออสเนี่ย
เออ ครับ
พี่ออสอยู่ไกลไป1 เมตรเนี่ย
ครับ
เสียงเข้าน้อยนะเพราะว่าไมค์มือถือมันไม่สามารถมีรูปแบบของ
ระหว่าง
polar pattern ที่มันจะไปบูมขนาดนั้นไป beam ได้งั้น
มันพอได้แต่ว่าเสียง ambient ข้างๆอ่ะจะเข้ามาเยอะกว่าไมค์มือถือใช้ได้ในกรณีที่ห้องปิดห้องเป็นสตูดิโอแบบเนี้ย
มันก็เข้าหมด ครับ
มือถือผมว่าโอเคพอใช้ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเทียบกับการคนที่ถ่ายด้วยมือถือเหมือนกันแต่เปลี่ยนมาใช้ไมค์ที่เป็นไมค์ลาวาเลีย
เอาประสบการณ์ดีกว่าเอาประสบการณ์เป็นตัวสอนดีกว่า
เออ อืม
ถ้าคุณคิดว่าไมค์มือถือใช้ได้คุณก็เอาไมค์มือถือไปถ่ายดู
อ่า
แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงไม่ดีนั่นแหละคุณต้องการไมค์เพิ่ม
น่ามันแล้วแต่งานของคุณเลย
<laughs> ใช่ถ้าคุณพอใจแล้วก็พอใจแต่ถ้าคุณไม่พอใจคุณต้องมาซื้อไมค์เพิ่มแสดงว่าไมค์มือถือมันไม่ดีพอหรือว่ามันรับเสียงได้ไม่แน่นพอ
<laughs> อืม ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะก็ต้องซื้อไมค์เพิ่มนะฮะถูกสุดก็ตัวนี้หลักร้อยนะฮะหลักร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวในตอนต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องไมค์แบบไร้สาย
อ่า ครับผม หลักร้อยครับ อืม ง่ายขึ้น
ไมค์ไร้สายเนี่ยหลายคนชอบใช้แต่จริงๆแล้วมันใช้ยากกว่า
อืม ใช้ยากกว่าสาย
ปัญหาซับซ้อนกว่าเล็กน้อยต้องมีการดูแลกันเยอะหน่อย
อืมหลายหลายงานผมก็เปลี่ยนนะบางผมไปถ่ายทำให้หลายที่เนี่ย
ครับครับผม
ตอนแรกๆผมใช้ไวเลสก็โอเค
เราจะไปเลยแล้วครับเราต้องไปตอนต่อไปเดี๋ยวเวลาตอนนี้ไม่พอ
และ อ่า อ่า
เราต้องไปดูสกู๊ปพิเศษกันก่อน
ได้ครับ
นะฮะช่วงท้ายรายการนี้ไปดูสกู๊ปพิเศษกันนะครับแค่คลิกชีวิตก็ง่ายครับ
สวัสดีครับ ชื่อพงศกร บุญปิยวงศ์นะครับ ผมชื่อเล่นชื่อบอลนะครับทำ Channel YouTube ชื่อว่า Overact นะครับผมแล้วก็ยังมีช่อง Born to Be Born to Play ด้วยครับผม
ช่วงแค่คลิกชีวิตก็ง่ายสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับยูทูบเบอร์มากความสามารถ โดยเฉพาะเรื่องการทำ CG และกราฟิกต่างๆ ที่ไม่เป็นสองรองใครกับคุณบอล Overact
ช่องหลักจริงๆก็คือ Overact ครับ ก็จะทำเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเป็นเหมือนเล่าเรื่องเป็นหนังสั้นครับ ผสมกับ Visual Effect CG ในการเล่าเรื่องให้แบบว่ามีมิติหรือว่าความสนุกสนานความโอเวอร์มากกว่าการเล่าเรื่องแบบทั่วๆไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะแบบเน้นเป็นทาง comedy มีแอคชั่นผสมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ CG เป็นตัวช่วยส่งเสริมหรือว่าผลักดันคลิปไป อีก 2 ช่องก็จะแบ่งเป็น 2 part หลักๆครับ ตัวช่อง Born to Be เนี่ยผมสร้างมาไว้ เวลาถ้าสมมุติว่าเรามีไอเดียอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากเล่นแต่ว่ายังไม่มั่นใจอะไรเงี้ยครับ เราก็อยากจะ เหมือนเป็นที่ระบายนะก็จะมีเค้าโครงใกล้ๆกันกับ Overact ก็จะเป็นเล่าเรื่องสั้นๆ คลิปสั้นๆ เหมือนเป็นการฝึกฝนทบทวนตัวเองไปครับ ส่วนตัวช่อง Born to Play เนี่ยเราก็จะมีไว้เหมือนกับเป็น Vlog Lifestyle อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่แบบบางทีเราอยากให้ผู้ติดตามได้เห็นมุมมองความเป็นตัวเองมากจริงๆอะไรเงี้ยเราก็จะไป ลงใส่ใน การสนับสนุนนะครับแล้วก็ติดตามกันมาจนถึง 3 ล้านนะครับผมแต่ว่าถ้าในมุมมองของผมเองในฐานะของ content creator ที่ทำเนี่ยเอาจริงสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าอาจจะ ยังมีบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่สำเร็จตามที่เราคาดหวังหรือว่าตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ ยังรู้สึกว่า เรา เราต้องพยายามมากกว่านี้ แล้วก็อาจจะต้องขยันมากกว่านี้เพื่อเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เรา วาดฝันเอาไว้อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ทุกคนติดตามมา แล้วก็ยังชอบในตัวคอนเทนต์หรือว่าชอบในเรื่องที่เราเล่าออกมาอะไรเงี้ยครับ
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
อย่าลืมบอกแล้วนะครับว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับรายการนี้บ้างนะครับ รายการนี้ผลิตโดย ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 นะครับ แล้วเราก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.etvthai.tv หรือจะเข้าไปพูดคุยที่ Facebook Page นะครับ ETV Channel แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Creator เป็นได้ง่ายจังตอนต่อไปตอนที่ 18 เรื่องไมโครโฟนไร้สาย ไมโครโฟนไร้สายมีแบบไหนบ้างอนาล็อกเป็นยังไงดิจิตอลเป็นยังไงลองไปชมกันครับ
พอเป็นไมค์แบบมีสายมันการทำงานก็จะมีการติดขัดเล็กน้อยเช่น
มันจะลำบาก
ถ้าคุณตั้งอยู่กับที่นะสมมติคุณนั่งอยู่ในบ้านคุณคุณใช้ไมค์ลากสาย
ครับ
เสียบอยู่กับกล้อง
ครับ
โอเคดูเหมือนว่าไม่ต้องการการเคลื่อนที่อะไรก็ดูเหมือนใช้งานได้
ใช่ ครับ
ได้ครับตอนถ่ายก็ใช้งานได้ครับ
ครับ
แต่พอคุณจะลุกเดินไปหยิบของจะลุกเดินไปเตรียมตัวนู่นไปทำอย่างอื่น
ครับ
คุณต้องถอดไมค์ก่อน
มันจะล้าง
ถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกเริ่มรู้สึกแล้ว อยากได้ความสะดวกมากกว่านี้
มันขาด ใช่
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นไมค์ไร้สาย นะ
องค์ประกอบการทำเอฟเฟกต์ต่างๆ หรือว่าการหา location อ่ะเราจะต้องวางแผนเอาไว้เลยครับว่าอย่าง CG ที่เราจะใช้ในคลิปนี้อย่างเงี้ยครับเราจะมีวิธีการทำยังไงได้บ้าง หรือว่าจะทำยังไงให้ใช้เวลา เร็วสั้นและง่ายที่สุดแล้วออกมาได้ดูดีที่สุด หรือว่าเราสามารถเอาให้คนเอาไปรับชมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ